คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New ที เอ็ม
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องที่ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ที่ชีวิตของเรายืนยาวมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาหลายปีนะครับ บางคนก็จากเราไปแล้ว บางคนก็กำลังเจ็บออดออดแอดแอด การที่มีคนหนึ่งจากเราไป คนหนึ่งที่กำลังป่วยอยู่บนเตียง มันทำให้เราได้ข้อคิดนะครับ ว่าชีวิตดุนยาเนี่ยมันไม่นาน ผมเชื่อทุกคนรู้ว่าทุกคนต้องตาย ใครๆก็รู้ว่าทุกคนต้องตาย แต่เราได้คิดหรือเปล่าว่าถ้าตายแล้วชีวิตหลังความตายในอาลัมบารซักมันโหดร้ายขนาดไหน หลังจากอาลัมบารซักแล้ว เราต้องไปโลกอาคิเราะห์อีก มันโหดร้ายขนาดไหน คราวนี้มันก็อยู่แค่แต่ตัวละคนนะ อยู่ที่แต่ละคนว่าใครจะตักตวงความดีได้มากกว่ากัน พร้อมกับการที่ทำความดีแล้วเตาบัตตัวด้วย ในอดีตที่ผ่านมาเราจะผิดเรื่องใดก็แล้วแต่ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัย อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัย อัสตัฆฟิรุลลอฮ์แปลว่าโอ้อัลลอฮ์ขออภัยโทษด้วยนะ พระองค์ได้โปรดยกโทษด้วยนะ วะอะตูบุอิลัย และฉันขอสำนึกผิดสารภาพผิดกับพระองค์ นี่คือคำกล่าวที่จะออกจากปากของเรา ส่วนหัวใจของเราล่ะ ก็นึกอยู่ตลอดเวลาว่าโอ้อัลลอฮ์ชีวิตหลังความตาย ขอให้ข้าพเจ้าได้ตายอย่างผู้ศรัทธาสำคัญพี่น้อง เพราะมันไม่มีโอกาสแก้ไข ผมก็กลัว ไม่ใช่ไม่กลัวนะครับ ยิ่งดูข่าวน้ำท่วม พี่น้องรู้ไหม แค่คำตะโกนเรียงเรียกเรือที่วิ่งมา ช่วยด้วยช่วยด้วย หิวเหลือเกินหิวเหลือเกิน พี่น้องนี่ยังไม่ตายนะ นี่ยังมีโอกาสเจอคนอีกนะ แล้ววันนู้นใครจะช่วยเรา นี่แค่ความหิวเอง ทะเลาะกัน ด่ากัน บางคนได้รับการช่วยเหลือ บางคนไม่ได้รับการช่วยเหลือ ก็ตีโพยตีพาย เขาจะไม่เหลืออะไรเลยนั้นวันนี้อัลลอฮ์ยังไม่ทดสอบเรานะ อัลลอฮ์ทดสอบ คนสงขลา อัลลอฮ์ทดสอบคนสตูล อัลลอฮ์ทดสอบคนยะลา ให้พี่น้องได้รู้นะครับ เหตุการณ์แบบนี้ยังไม่ถึงเราถ้าวันหนึ่งมาถึงเราไฟก็ดับอาหารก็ไม่มีกินต้องนอนอยู่บนหลังคาสองวัน พี่น้องลองนึกดูสิมันจะเกิดอะไรขึ้น คนที่ออกจากบ้านไม่ทันตายอยู่ในน้ำมาเป็นร้อย เป็นร้อยศพ เขาออกไม่ได้ และไอ้วันที่กำลังหิวแล้วก็มืดฟ้ามัวดินฝนลง แดดออก ไม่มีเรือมาสักลำนี่อัลลอฮ์ให้ข้อคิดกับเรา ว่าชีวิตหลังความตายมันยิ่งกว่านี่หลายเท่า มันอยู่ที่เรานะครับ ว่าเราเองเนี่ย จะพกความดีไปหาอัลลอฮ์กี่มาน้อย จะพกไปกี่มาน้อย ทำไมเราต้องมีโรงเรียนสอนศาสนาก็เพื่อขัดเกลา ลูกหลานของพี่น้องให้รู้จักว่าจากดีจากชั่ว การทำความดีได้อะไรการทำความชั่วได้อะไรและการเป็นคนดีจะได้อะไร เรามีมัสยิด เพื่ออะไรเพื่อให้คนได้มาละหมาดมารวมตัวกันจากที่ไหนที่ไหนก็มารวมตัวกันเพื่อกราบ ไหว้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดี๋ยวท่ายืนเดี๋ยวท่าก้มเดี๋ยวท่าหมอบ มีทุกท่า มันจะเกิดขึ้นในมัสยิด ในบ้านของอัลลอฮ์ นั้นวันนี้พี่น้องดุนยาเนี่ย มันมาเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวมันก็จากเราแล้ว วันนี้ทุกข์ พรุ่งนี้สุข บางทีสุขได้สามวันทุกข์มาอีกแล้ว อัลลอฮ์จะให้วนเวียนอยู่แบบนี้แหละ จนกระทั่ง หมดลมหายใจ วันนี้เราได้ยินคนนู้นก็ตายคนนี้ก็ตายยังหนุ่มอยู่เลย ยังหนุ่มอยู่เลย และที่ตายตายก็อ่อนกับผมทั้งนั้น แล้วเราล่ะ ถ้าอัลลอฮ์เก็บชีวิตเราคืนนี้ เรามีอะไร ที่จะไปเป็นเกราะป้องกันการอาซาบในอาลัมบารซัก นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคน แม้กระทั่งตัวผมเอง พี่น้องอย่าหยุดทำความดีนะครับ อย่าหยุดทำความดี นอกจากละหมาดแล้ว สิ่งที่มันจะต้อง อยู่คู่กับเราคือการบริจาค เรามัวแต่คิดอย่างเดียวว่ามีตัง ค่าน้ำ ค่าไฟ ผ่อนรถให้ลูก ให้ลูกไปโรงเรียน ชีวิตหลายคนคิดแบบนี้ สุดท้ายไม่ได้ทำบุญเลย หาตังได้วันละตังหลายร้อยอัลลอฮ์ให้ บางทีได้หลายพัน แต่เวลาได้ใหม่ได้ตังมาก็คิดอย่างเดียวว่าเออเดี๋ยวจะจ่ายค่าไฟนะเอ้ยเดี๋ยวจะไปกินตรงนั้นนะเออเดี๋ยวจะให้ค่าเทอมลูกนะชีวิตเรานึกอยู่อย่างนี้ ถ้าเราไม่นึกจะทำบุญแบ่งสักนิดนึง อัลลอฮ์จะปิดหัวใจเรา ในด้านของการทำบุญ เราจะไม่มีผลบุญที่จะปกป้องเราในการที่เราบริจาคเลย พี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องนิดเดียว คนอื่นๆเขาทำบุญกันผมไม่ได้บอกว่าที่นี่ไม่ใช่ว่าไม่ทำบุญทำแต่อยากจะบอกกับคนที่อยู่ที่บ้านเรากลับไปบอกด้วย ลงเฟซ สองชั่วโมง แค่จายา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท พี่น้องรู้ไหมในเวลาสองชั่วโมงคนบริจาคเข้ามาแสนกว่าบาทแค่ในเฟซ แสนกว่าบาท สองชั่วโมง ที่ลงเฟซไป แต่เราต้องการ เงินที่จะไปซื้อบะหมี่เนี่ย หนึ่งพันกล่องใช้ถึงหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นตอนนี้เข้ามาแสนนึงละ ตอนนี้แสนกว่า อยากให้พี่น้องได้รู้ว่าทำไม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท บางคนเจ็ดสิบห้าบาทโกนปุ๊บ คนที่กำลังลำบากจะได้กินบะหมี่ของเขาแล้ว นั้นให้พี่น้องได้รู้นะครับ วันที่เราไม่เคยช่วยใคร วันที่เราลำบากจะไม่มีใครนึกถึงเรา เขาก็จะบอกว่าขอเป็นกำลังใจนะ อยากได้เหรอคำคำนี้ กำลังหิวขอเป็นกำลังใจนะ เอออดทนนะ เราจะได้แบบนั้นเพราะเราไม่เคยช่วยใคร แต่ถ้าวันหนึ่งเราเคยช่วยคนทั้งทั้งที่เราลำบาก วันที่เราลำบากจริงอัลลอฮ์จะส่งคนมาช่วย ที่ผมบอกแบบนี้ไม่ได้บอกแค่ว่ามามีจากตัวบทกุรอานมันเกิดจริงกับตัวผม ชีวิตของผมตั้งแต่เริ่มทำงานเกี่ยวกับสังคมมา ทุกบ้างสุขบ้างทุกบ้างสุขบ้างแต่อัลลอฮ์ไม่เคยทิ้งเลย ไม่เคยทิ้งเลย นั้นอยากบอกให้พี่น้องได้รู้นะครับว่า หัวใจของเรา รักษามันให้ดี นะครับ เราได้เห็นข่าวภาคใต้ สุดที่สุดแล้ว และหลังจากน้ำยุบ ก็หนักกว่าอีก พังไม่มีอะไรเหลือ เหลือแต่โครงบ้าน สิ่งที่อยู่ในบ้านใช้การไม่ได้ ขอลำบาก ผมลงเฟซ แค่บอกว่า ต้องการบะหมี่คนละหนึ่งห่อหนึ่งกล่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท พี่น้องแค่สองชั่วโมง หัวใจของคนที่เขาศรัทธา หนึ่งแสนกว่าบาท เรามีข้าวแล้ว น้ำลดผม กับอาจารย์อาดัมจันสมิท จะลงใต้เพื่อไปแจกบะหมี่เราจะไม่ให้บ้านละซองเราจะให้บ้านละกล่อง หนึ่งพันหลังคาเรือน กล่องหนึ่งข้าวด้วย นี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำ อย่าให้เฟซ ของเรา ไม่เคยแชร์เรื่องกุรอานเลย ไม่เคยแชร์บรรยายเลย มีเฟซ แชร์แต่เรื่องอะไรไม่รู้แอคท่าหล่อแอคท่าสวยแอคไปแอคมาไปแอคกับวัด ยักษ์วัดแจ้งในสนามบินพี่น้องมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีที่แอคท่าแล้วหรอ แอคท่าก็ยักษ์วัดแจ้ง ยักษ์วัดโพสนามบินสุวรรณภูมิ มันเกิดอะไรขึ้น ไปแอคท่ากับวัดที่ แถว เหนือ ที่วัดสวยๆมุสลิมคุมิยาไปยืนแอคท่า กับวัดร่องขุ่น นี่คือ นี่คือคำตอบใช่ไหม นั้นยังอยากบอกกับพวกเราว่า ลองทบทวนนะ ว่าชีวิตของเรา ถ้าตายพรุ่งนี้ มีอะไรไปเสนอกับอัลลอฮ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ทางภาคใต้ มีคำถามอยู่หนึ่งอันนั่นก็คือว่า มีข้าว ผัดกะเพราหมูกินได้ไหม มีคนเอาผัดกะเพราหมูมาแจกขณะที่น้ำท่วมแล้วก็อยู่ติดอยู่ที่ตึก แล้วมีผัดกะเพราหมูมาเนี่ยอิสลามกินได้ไหม กินได้ไม่ได้มันก็ต้องไปดูว่าบริบทของคนคนนี้เขาจะกินได้หรือเปล่า มันอยู่ตรงนั้น หมูบาปไหม กินไม่ได้ไปดูอายะกุรอาน อินนามาฮารรมะอะลัยกุมุลไมตะตาแท้จริงอัลลอฮ์ห้ามพวกเจ้าทั้งหมดคนที่เป็นมุมิน อัลไมตะตาซากสัตว์คือสัตว์ที่ตายเองเนี่ยกินไม่ได้วัวตายหนึ่งตัวเชือดไม่ทันกินไม่ได้เป็นนยิส วัดดามา แล้วก็เลือด ดามันมัสฟูฮัน เลือดที่เวลาเชือดวัวเชือดควายกุรบานแล้วเลือดที่มันพุ่งออกมาเนี่ยเลือดนี้กินไม่ได้เรียกว่าเลือดนะยิส จำไม่ดีนะครับ เลือดที่อนุญาตให้กับพวกเราก็คือเลือดที่อยู่ในเนื้อ แต่บางคนไม่เข้าใจซื้อเนื้อมาหนึ่งก้อนหั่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 นล้างล้างล้างจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลยเพราะไปเข้าใจผิดว่าเลือดที่อยู่ในเนื้อเนี่ยเป็นนายิสอันเนี้ยผิดแต่ล้างนะไม่ผิดแต่อย่าเข้าใจผิด เราเห็นเนื้อหนึ่งก้อน มันมีแดงๆเลยเชือดเชือดหั่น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 อยากจะผัดกะเพราลงกระทะได้เลยถ้าเราแน่ใจว่าไอ้เลือดเนื้อก้อนนี้มันไม่ได้ไปผ่านเลือดที่ตอนเชือดแล้วมันพุ่งออกมาโดน ชำแหละออกจากขาหั่นมาหนึ่งก้อนแล้วไปหั่นหั่นผัดกะเพราจำเป็นต้องล้างไหมไม่ ไม่มีวาญิบต้องล้างเพราะเลือดเนื้อที่มันแดงๆอยู่เลือดนี้ไหลซะนายิซันมันไม่เป็นนายิส แต่ความรู้สึกของเราก็ต้องล้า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 งจนกระทั่งไม่เห็นเลือดเลยเหลือแต่เนื้อ ไม่ผิดครับ แต่อย่าคิดว่าเนื้อเลือดที่อยู่ในเนื้อเป็นนายิสถ้าคิดอย่างเนี้ยคิดผิด เพราะว่าไม่ใช่นายิสที่ศาสนาสั่งว่าต้องกำจัดมันออกจะกำจัดอย่างเดียวเลือดที่ตอนเชือดวัวเชือดควายที่เราทำกุรบานเราเห็นไหมเวลาเลือดมันพุ่งออกมาเลือดนั้นเรียกดามันมัสฟูฮันเลือดที่เป็นนายิสเอามากินไม่ได้แต่สุดท้ายร้านเนื้อมุสลิมบางร้านก็ไปเก็บไว้แล้วก็เอามาแจกคนต่างศาสนิกสำหรับคนมาถือซื้อพี่น้องรู้ไหมบาป กำไรไปเถอะครับ กำไรวันนี้ วันหน้าอัลลอฮ์จะเอากลับโดยที่เขาไม่เหลืออะไร ไม่ใช่ขายเนื้อแจกเลือดขายเนื้อแถมเลือดขายเนื้อแถมเลือดคนละถุงละถุงให้กับคนต่างจะใครก็ไม่ได้จะคนต่างศาสนิกในความคิดของมุมินความเชื่อของมุมินคนทั้งหมดบนโลกใบนี้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์บ่าวอัลลอฮ์มีสองอย่างหนึ่งศรัทธากับไม่ศรัทธา แต่เขาก็ต้องเป็นบ่าวของอัลลอฮ์จะไปเอาเลือดแถมให้เขาได้ไหมไม่ได้ แล้วถ้าเขาขอขอก็ให้ไม่ได้ เพราะมันคือนะยิส อย่าได้ตังมาด้วยกับการ ตามใจคนและเอาสิ่งที่ผิดให้เขาบริโภคมุสลิมให้ไม่ได้ นั่นให้รู้ไว้นะครับอันไหนที่เป็นนะยิสอันไหนที่มันไม่เป็นนะยิส เราต้องแยกให้ออก นั้นมันก็เกิดปัญหาว่า เอ๊ะแล้วก็เขา ขับเรือมาเอาผัดกะเพราหมูมาแจกทุกคนเลยมุสลิมกินได้เปล่ากินได้ไม่ได้เดี๋ยวดูอายะกุรอานจะกินได้ตอนไหน อัลลอฮ์กล่าวอย่างนี้นะครับอินนามาฮารามะอะลัยกุมุลไมตะตะวัดดามะวะละมันคินซีร นี่คือเนื้อเนื้อเนื้อหมูละ วะมาอูฮิลลาบิฮิลิกอยริลลาแล้วก็สิ่งที่เปล่งนามออกมานอกเหนือจากนามของอัลลอฮ์ พี่น้องทำไมเราถึงกลัวเวลาเราเรียนรู้ซุนนะห์แล้วไอ้ข้าวเหนียวเหลืองไก่ปิ้งที่มันกินแล้วไม่ได้ ถ้ากินข้าวเหนียวเหลืองไก่ปิ้งแล้วมันกินด้วยนามของอัลลอฮ์อย่างบริสุทธิ์มันไม่มีปัญหาไอ้แต่ปัญหาเนี่ยมันมีอะไรมาเกี่ยวด้วยหรือเปล่า ทำไมไม่ตัดขาออก ทำไมไม่ตัดหัวออก หรือว่ามันสวย ข้าวเหนียวเหลืองไก่ปิ้งนะมันกินได้ เพราะมันฮาลาล แต่ไอ้จะกินไม่ได้เนี่ยไอ้คนทำเนี่ยเนียดยังไง มันอยู่ตรงนั้น เนียดเพื่อยินหรือเปล่า คนนี้ป่วยมานานมีหมอผีมาบอกเนี่ยถูกยินครอบงำถูกยินคุมเอ็งต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นี่เขาไม่ได้เชือดไก่ ปิ้งหรือข้าวเหนียวเหลือง เพื่อ อยากจะเลี้ยงแล้วมันเป็นการบูชายิน พี่น้องก็รู้ในใจดี ทำไมมันต้องมีกติกาเยอะกินก่อนดออก็ไม่ได้ แล้วทำไมต้องมีหัว ทำไมต้องมีขามาด้วย มันมีความเชื่ออะไรมาเกี่ยวข้องทำไมแกงเผ็ดไม่เห็นมีเอาหัวไก่โยนไปในหม้อแกงเผ็ดสิใครจะกิน ทำไมไม่โยนลงไปสักสิบหัว ทำไมไม่โยนตีนไก่เหลืองๆลงไปในต้มซุป ก็มันมีนัยยะไง แต่เขานี่ก็พูดด้วยความหวานความหลอกกันเองไม่อะไรไม่คิดอะไรโกหก คิดทั้งหมดแหละ อยู่เฉยๆจะทำข้าวเหนียวเหลืองหรอ ทอดงานงดาดาต้องมีน้ำละหมาด ทำไมอ่ะ น้ำละหมาดดีไหมแต่ถ้าเจตนาว่าถ้าทอดกันนงดาดาต้องมีน้ำละหมาดมันไม่ใช่สุนนะนบี ต้องไปอาบน้ำละหมาดก่อนถึงจะทอดกันนงได้ ต้องไปทำน้ำละหมาดก่อนถึงจะทอดดาดาได้ นี่มันไม่ใช่ นั่นพี่น้องเรารู้ในใจเพียงแต่จะกล้าบอกหรือเปล่า เพียงแต่จะกล้าพูดหรือเปล่า มันอยู่ที่พวกเรา เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์แบบไหน กินไม่เลือกเลยครับ ขัดดาอ ก็นี่ไง ไอ้คนดาอไม่รู้หรือไง ว่าไอ้เจ้าภาพน่ะเขาทำเรื่องอะไร วันดีคืนดีทำไมมีข้าวเหนียวนี้เกิดขึ้น ทำไมถึงมีข้าวตอกเกิดขึ้นมันไม่ใช่ทำง่ายๆ ทำงงจบมาดีน่างง จบอัซฮัดงงว่าไอ้ข้าวเหนียวเหลืองเนี่ยมันทำเพื่ออะไร ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะป่วยทั้งนั้นแหละ โดนบาลออะไรสักอย่างเวลาไปหาหมอหมอบอกว่าเนี่ยนะเนี่ยเองโดนตัวนั่นโดนตัวนี่เองต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไอ้คนมากินงง มันจริงหรือเปล่าล่ะพี่น้อง แล้วเราอยากจะให้ตัวเราเป็นแบบนั้นเหรอ ยังงงๆแบบนั้นเหรอ นั่นชีวิตของเรา จะกลับไปหาลออย่างบริสุทธิ์ไอ้บาปแต่ละวันนี่ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ในอดีตเนี่ย เวลาเขาจะเชือดเขาเรียกบูชายัน เขาจะมีแท่น ในยุคยาฮิลียะห์ เวลาจะทำอะไรสักอย่างเขาจะเอาแพะแกะขึ้นบนแท่นแล้วก็เชือดแล้วก็เอ่ยนามต่อเทวรูปเทพเจ้าของเขา เราไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราที่ทำเนี่ย มันมีนัยยะหรือเปล่า นั่นมันอยู่ที่พวกเราต้องคิด ไม่ใช่รุ่นแล้วรุ่นเล่าก็ยังคงอยู่ โดยทำไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ร้อนเขาเรียกก็กินเอาไปนั่งดออเองไม่รู้เลยว่าเจ้าภาพเขาเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ไงยกมาหนึ่งถาดเนี่ย ฉลาดตั้งเยอะ แต่เวลาไก่ข้าวเหนียวไก่เหลืองนี่ทำงง ไม่รู้เลยครับว่าทำไมถึงมาถาดเดียวอะ ทำไมอะแกงเผ็ดไปขึ้นมาด้วย ทำไมผัดหมี่ไม่ขึ้นมาด้วย ทำไมเหลือไอ้นี่หนึ่งถาด แล้วมีเทียนปักนี่ยังงงอีกหรอ เอาเทียนมาปัก ไอ้ผลไม้กลางวันนะไม่ใช่เที่ยงคืน ยังนึกไม่ออกเลยครับ พฤติกรรมแบบเนี้ย และยังให้หลอกอยู่แบบเอ๊ะไม่ได้คิดอะไรเราทำของจะกินก็ต้องดอมันจริงหรือ เทียนมาปักทางไปสิบเล่ม ทำไมเทียนต้องอยู่ในกระป๋องน้ำ และให้มีหยดเทียน ทำไมต้องมีความเชื่อเทียนบานเทียนไม่บานมันอยู่ของหลวงพ่อเขา ฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ฉลาดให้จริง อย่าเวลาเจอแบบนี้ทำงงงโอ้มี เห็นสวยเดี๋ยวทำบ้านนู้นก็ทำบ้านนี้ก็ทำ ไปนั่งดอแปลหนังสือได้แต่ทำงงว่าเขามีความเชื่อแบบไหน เขามีความเชื่อแบบไหนมองไม่ออกเลยเหรอ ที่เห็นเขาเดินโดยกันกูว่าเสร็จแล้วทีนี้คิดออกเอ้ยไอ้นี่กูดูแล้วเสร็จ เนี่ยเดินไปด้วยกันไอ้ผู้หญิงกับผู้ชายแค่เนี้ยทีนี้ทำรู้ทำฉลาด เอ้ยกูดูท้องไอ้นี่มันอ้วนอ้วนเนี่ยท้องสามเดือนยังก็ไปทำเองรู้แต่ไอ้ที่เทียนปักมี ข้าวเหนียวเหลืองดาดงดาดางง พี่น้องมันใช่เหรอ นั่นวันนี้ให้พวกเรารู้นะครับ สุนนะนบีคนที่ยืนหยัดสุนนะนบีนบีบอกแล้วมีน้อยนบีบอกมีน้อยไม่ต้องไปแข่งขันกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้หรอกครับไม่ต้องไปแข่งขัน จะมีน้อยมีมากไม่ต้องไปแข่งขันแข่งขันอย่างเดียวว่ายึดสุนนะให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มันก็อยู่ในกรณีเนี่ยว่ามาอูฮิลละบิฮิลิกอยริลละ สิ่งที่เปล่งนาม ไอตอนแรกก็บิสมิลลาห์ด้วยนามของอัลลอฮ์แหละแต่ทำเพื่อใคร เราจะมีชิริกเหรอ มุสลิมอีกเยอะไม่เข้าใจคำว่าชิริกเพราะไม่เคยถูกสอนมาสอนอย่างเดียวอะละหมาด ทำซินาบาป หมูกินไม่ได้รู้แบบนี้เขาไม่รู้มาเลย มีรู้กี่คนคนที่อายุ เจ็ดแปดสิบ คำว่าชิริก ไปถามเถอะครับ เก้าสิบมีใครเข้าใจเรื่องชิริกบ้าง เก้าสิบแล้วมีใครเคยได้ยินบิดอะห์บ้าง งงไม่หมดแล้วครับเพราะไม่ได้ถูกสอนมาแบบนั้น เวลาถูกนำเอามาก็จะถูกมองว่าแปลก นั้นวันนี้ ให้เรารู้นบีถึงบอก อิสลามไปอยู่ที่ไหนอิสลามที่เป็นซุนนะห์นบีไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มันจะแปลกนบีถึงบอกบาดาอัลอิสลามุกอรีบัน อิสลามเนี่ยเวลาไปอยู่ที่ไหนเกิดขึ้นที่ไหนแปลก เวลาทุกคนรับได้รับได้แล้วต่อต่อมามันจะจาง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 ซุนนะห์นบีจะจางแล้วมันจะกลับไปสู่อิหรอบเดิมแล้วมีคนคนหนึ่งคนสองคนสามคนลุกขึ้นมาเรียกร้องซุนนะห์เรียกร้องสัจธรรมที่ถูกต้อง ว่าซายาอูดูกอรีบันมันก็จะมาอย่างคนแปลกๆอีก อะไรว่าไม่เคยได้ยิน อะไรไม่เคยเห็น นั้นพี่น้องจำไม่ดีไม่เรียนหนังสือคุยกับใครไม่รู้เรื่อง และอันที่ สี่ฟามานิตุรกอยรบากิวะลาอาดินฟาลาอิสมาอะไร ถ้าใครก็ตามตกอยู่ในสภาพที่จำเป็นอย่างที่ สงขลาหาดใหญ่ หิวไม่มีอะไรจะกินมีคนพายเรือ นั่งเรือเอาข้าวมาให้แต่มันเป็นผัดกะเพราหมู ให้ถามตัวเองว่ามันหิวจนกระทั่งจะเป็นลมหรือยัง ถ้ามันหิวจนกระทั่งจะเป็นลมมันหิวจนกระทั่งหน้ามืดกินได้เลยศาสนาผ่อนผันเขาเรียกว่าอัดดอรูเราะตูบีฮุลมะซูรอด เมื่อตกในภาวะคับขันสิ่งที่เป็นข้อห้ามจะเป็นสิ่งที่ถูก อนุญาต แต่ต้องกินแบบแค่ประทังชีวิตไม่ใช่เล่นเป็นกองกอง กินเพื่อให้หาย ให้เพื่อว่าชีวิตจะอยู่ได้ ไม่ใช่ได้โอกาสกินหมดกล่องแถมกล่องกะเพราหมูไอ้อย่างเงี้ยบาป แต่กินได้เพื่อให้ประทังชีวิต อัลลอฮ์บอกฟาลาอิสมาอะไร ไม่มีบาปบนเขาเลยอินนัลลอฮะกอฟูรุรอฮีม แท้จริงอัลลอฮ์อภัยยิ่งเมตตายิ่งมันอยู่ที่เรา นะครับคำถาม บางเรื่องมันต้องว่าเอ เราจะกินเหล้าสักขวดหนึ่ง ไปอยู่ที่เกาะไม่มีน้ำอะไรเลยมีแต่น้ำทะเลมันกินไม่ได้อยู่แล้ว มันมีเหล้าอยู่ขวดหนึ่งกินได้แค่ไหน ไม่ใช่กระดกกระดกกระดกจนอิ่มไม่ใช่ถ้ากระดกอิ่มบาป ต้องกินแค่เล็กๆน้อยๆเพื่อให้ประทังชีวิตเพราะเราไม่รู้ว่าอีกชั่วโมงข้างหน้าอีกสองชั่วโมงข้างหน้าจะมีของฮาลาลมาให้เราหรือเปล่า แต่ถ้าเราทนไปแล้วทนไปอีกเอ๊ะไม่มีใครมาแล้วมันก็เกิดหิวอีกแล้วค่อยกลับมาใหม่ แต่ไม่ใช่แล้วกินแล้วกินแล้วแล้วไม่ได้แสวงหาของที่ฮาลาลเลย ซึ่งมีความสามารถที่จะหาของฮาลาลได้แต่เราก็กลับไม่ไม่แสวงหาฉะนั้น กะเพราหมูจะกินได้ต่อเมื่อ ไม่มีอาหารอะไรอีกแล้วหน้ามืดแล้วจะเป็นลมแล้วตอนนั้นแหละกะเพราหมู สามารถเป็น สิ่งที่อนุญาตให้กับเรากินได้แต่ถ้าตราบใดยังมีสิ่งอื่น กะเพราหมูก็ยังเป็นของฮารอมสำหรับเราอยู่วันยังค่ำจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ มันหิวขนาดนั้นใช่ไหม มันหิวขนาดนั้น ถึงต้องกินเลยไหมพี่น้องจำให้ดีนะ ไม่มีข้าวกินสามวันไม่ตายถ้ามีน้ำกิน ถ้าไม่มีน้ำสิ อยู่ยังไงก็ไม่ถึงเจ็ดวันตาย ดังนั้นให้พวกเราได้ นึกถึงอยู่ว่า เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์รู้ทุกอย่างการกระทำของเรา อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีม
คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM